สูตรแกงเลียงทำน้ำแกงเลียงแบบง่ายๆ มาดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันครับผม เริ่มต้นด้วยกุ้งแห้งน้ำหนักรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ หอมแดงหรือหอมแขกหั่นเป็นเต๋าพอประมาณปั่นง่ายขึ้น สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ พริกแดงจินดาเพิ่มความเผ็ดสักเล็กน้อย ห้าสิบ กรัมพอครับ กระชายซอยช่วยให้ความหอมกับตัวน้ำแกงเลียงของเราอีก เจ็ดสิบห้ากรัมครับผม จากนั้นจะเตรียมโถปั่นได้เลยนำทุกอย่างที่ชั่งเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยครับผม สูตรนี้พี่ศรีจะปรุงน้ำทำน้ำไว้ก่อน วันใช้งานจริงค่อยมาเติมน้ำขยายสูตรขึ้นอีกหน่อยครับกะปิเพิ่มความหอมสัก สามสิบถึงห้าสิบ กรัมครับผม น้ำเปล่ารอบแรกก่อน สอง ลิตรนะครับ ใช้ในการปั่นวัตถุดิบเตรียมทำน้ำแกงเลียงครับ ปั่นให้ทุกอย่างพอละเอียดเข้ากันดีประมาณหนึ่งนำหม้อมาตั้งไฟครับนำน้ำแกงเลียงที่ปั่นเรียบร้อยแล้วลงไปได้เลยครับ น้ำเปล่า สอง ลิตรส่วนที่เหลือจากตัวปั่นนำมาล้างโถปั่นลงหม้อได้เลยครับผม ตั้งไฟอ่อนค่อยๆเคี่ยวจนเดือดนะครับ สามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ได้ประมาณหนึ่งสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันพอได้ครับมาปรุงรสชาติกันครับผม น้ำปลาพี่ศรีใช้ยี่ห้อรวมรส หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมครับ ผงชูรสชูใจตามความชอบไม่ชอบตัดทิ้งได้เลย ผงปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ ห้าสิบ กรัมครับ พอเดือดรอให้หายร้อนตักใส่ถุงแช่ช่องฟิตไว้ได้เลยครับ ผ่านไปหนึ่งคืนเช้าวันต่อมาพี่ศรีเติมน้ำไปอีก สอง ลิตรถึง สองจุดห้า ลิตร ตั้งให้เดือดและทยอยใส่ผักได้เลยครับ เริ่มจากฟักทอง ห้าร้อย กรัม บวบประมาณ หนึ่งกิโลหรือพันกรัม เห็ดชิมิจิขาว ห้าร้อย กรัม เห็ดหูหนูดำ สามร้อย กรัมครับข้าวโพดอ่อนประมาณ สี่ร้อย กรัมครับผม น้ำหนักทุกอย่างที่พี่ศรีแจ้งไปคือน้ำหนักที่ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปรอให้เดือด ลองชิมและเติมรสชาติที่ชอบได้นะครับผม หลังจากเดือดจัดแล้วเตรียมกุ้งสดแกะล้างให้เรียบร้อย ห้าร้อย กรัมใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากใส่กุ้งแล้วไม่ต้องคนเติมใบแมงลักตามลงไป ทิ้งไว้สักพักค่อยคนทุกอย่างให้เข้ากันครับและปิดไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งไฟทิ้งไว้จนนาน ไม่เช่นนั้นกุ้งตัวใหญ่ๆหดหมดเหลือตัวเล็กนิดเดียวครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับแกงเลียงง่ายๆ ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์พี่ศรีด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามพี่ศรีเรือนไว้นะครับ Enjoy ครับผม